ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ 28 กันยายน 2567 นะครับสำหรับคนที่จะได้เงินดิจิทัลเฟส 2 นะครับ จะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ใช้เงินดิจิทัลผ่านสมาร์ทโฟน หรือกลุ่มที่ใช้เงินดิจิทัลบนบัตรประชาชน ซึ่งกลุ่มที่ใช้เงินดิจิทัลบนบัตรประชาชนนั้นนะครับ รัฐบาลยังไม่ได้เปิดให้ลงทะเบียนเพราะเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด หากในอนาคตมีการเปิดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่จะใช้เงินดิจิทัลผ่านบัตรประชาชน จากรัฐบาลสตางค์จะรีบมาอัปเดตอีกทีนะครับว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่เนาะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรคนพิการเนี่ยจะได้รับเงินดิจิทัลกลุ่มที่ 2 หรือเฟส 2 นั่นเอง ใครที่ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วแล้วอยู่เฟส 2 พิมพ์หมายเลข 1 มาได้เลยนะครับส่วนคนที่อยู่เฟส 2 แต่ยังไม่ได้ลงทะเบียนคอมเมนต์มาได้ว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนเนาะซึ่งการโอนเงินเฟส 2 นั้นคาดว่าจะได้ประมาณต้นปี 68 นั่นเองนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรนอกจากนี้นะ ก็คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ